อยู่ในรถไฟนะครับ ตรงนี้เสียงดังหน่อยนะพี่น้องนะ ตรงนี้อยู่ในรถไฟนะครับ กำลังจะไปนครปฐมนะครับพี่น้อง รถไฟนะครับตอนนี้ออกจาก นครชัยศรีเรียบร้อยนะผ่านนครชัยศรีแล้ว นะครับอาจจะไม่ค่อยได้เสียงผมนะครับผม ครับไปชมบรรยากาศได้เลยนะครับ บรรยากาศข้างทางนะพี่น้อง ข้างทางก็ปลูกต้นกล้วยเต็มไปหมดเลย เสียงลมแรงหน่อยนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ นะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศภายในรถนะ ตอนนี้เก้าอี้เป็นไม้อยู่นะ หายาก ไม้ เราจะเปิด บรรยากาศข้างทางนะครับ ตอนนี้เลย นครชัยศรีมาแล้วนะครับ เข้าสู่นครปฐม ต้นกล้วยเยอะเลยพี่น้องต้นกล้วยเพียบเลย ได้ถึงนครปฐมแล้วนะ สำโรงต้นสำโรงนะยังไม่ถึงนครปฐมนะ โอ้ มะพร้าวเยอะเลยพี่น้อง นครปฐมไปหน้านะครับ ตัวนี้ต้นสำโรง นะครับสถานีต้นสำโรงนะครับผม นี่นะครับ ถึงสถานีต้นสำโรงนะครับ อืมตอนนี้ปลายทางนะครับตอนนี้ต้นทาง สถานีระหว่างทางนะครับ ต้นสำโรง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับมาดูชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศข้าง ทางรถไฟนะครับไปนครปฐมนะครับ วันนี้พาพี่น้องไปนครปฐม นั่งไปจากสถานีธนบุรีนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงนครปฐมแล้วนะครับผม ไปหน้าก็ถึงแล้วนะครับ เราจะไป นมัสการนะครับ ที่วัดปฐมเจดีย์นะวัดปฐมเจดีย์ บรรยากาศนะครับที่จังหวัดนครปฐมแล้วนะครับถึงจังหวัดนครปฐมแล้วยังไม่ถึงสถานีนครปฐมนะครับผม เลย สวยงามจริงๆเลย ลง พอลงพอลงทางรถไฟนะครับก็นั่ง ต้องนั่งรถอะไรนะครับเดินไปแป๊บเดียวนะครับถึง ญาติขึ้นเต็มเลยพี่น้อง ทางรถเป็นญาติขึ้นเต็ม น่าถึงสถานีแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมลงแล้ว เตรียมลงแล้วข้างหน้า
นครปฐม ตั้งแต่เขาเบาทาง ตั้งก่อน
แป๊บนึงนะครับ แล้ว โอ้ยกล้วยเยอะแยะเลย ครับ ไปหน้าก็ลงแล้วนะ หาทางลงแล้วครับพี่น้อง เราเตรียมลงนะ นะครับผม โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง ถึงแล้วครับนครปฐม ถึงนครปฐมแล้วนะครับ โอ้โหทำมาทำใหม่ ทางชลาใหม่งงเลยพี่น้องเลย นะครับ รถมันเล็กเลย ถึงแล้วครับ นครปฐม คนดู เขาทำสถานีใหม่ผมงงเลย เนี่ยสถานีใหม่นะครับ ทำเหมือนกับสถานี บางซื่อเลย นะครับ สะพานนะพี่น้อง โอ้ นะครับทางลงตรงไหนไม่รู้ นะครับ ตอนนี้เขาไม่ลง นะครับ ห้องน้ำตรงไหนก็ไม่รู้ ปกติห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับค่อยขึ้นไป ไหว้ พระปฐมเจดีย์นะครับผม นี่ครับ สถานีรถไฟนครปฐม
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งเมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้ว
รถออกแล้ว
หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคงไม่หยุดเป็นสถานีถัดไปค่ะ
ออกแล้วนะครับพี่น้อง นะครับก็ทำเขาทำใหม่นะพี่น้องสถานีใหม่นะครับผมก็งง นะครับ มันก็ทำเหมือนกับไอ สถานี บางซื่อนะครับพี่น้อง จริงๆเราเดินตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ นะครับ จากสถานีใหม่ เขาจอดมาทั้งใน เราเดินกลับไปฝั่งนี้นะครับ เออ เดินอ้อมมานี่นะครับพี่น้อง นะครับ มีซานศิลาแต่ก่อน อืม ทำใหม่นะครับพี่น้องว่าผมจะลงตรงนี้นะครับนี่ลงตรงนี้ ลงข้างหน้านี่นะครับ นี่เขาก็เลื่อนแบบนี้ ลง ลงตรงนี้เลย เขาทำใหม่แล้วงงเลย
พี่เพลินเพลิน หนูลงดีๆ ระวังนะ
เขาทำสถานีใหม่ นะครับ อืม ไม่ลงไม่ได้ครับ เออตายแล้ว <laughs> มาทำสถานีใหม่แล้วงงเลยพี่น้องเลย นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับเลี้ยวซ้ายมือนะครับจะเป็น เอ่อ พระปฐมเจดีย์นะครับที่มองเห็นอยู่แวบๆแวบๆนี่นะพี่น้อง จะเป็นพระปฐมเจดีย์นะครับ เข้าไป บางทีเดินตรงเลยนะครับเดินตรงมาขึ้นสถานีตรงนี้เลย นะครับตรงนี้เขาก็ ทางใหม่ เพราะเวลาขึ้นขึ้นตรงนี้ ครับ เอามาถึงแล้วนะครับพี่น้อง พระปฐมเจดีย์นะครับเดี๋ยวผมเดินสำรวจก่อนนะครับพี่น้อง เดินสำรวจก่อนนะครับ นี่นะครับ มีที่จอดรถ เปลี่ยนสถานีใหม่เดินตรงเลยนะ นี่ฮะเดินตรงเข้าไป ตรงนี้มีของขายเยอะเลย นะครับของขายเพียบ ขายเยอะแยะเลย ที่นครปฐมแล้วนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องชมบรรยากาศ นะครับ นี้วันนี้วัน เอ่อวันอาทิตย์นะครับปกติคนจะเยอะนะครับวันนี้คนไม่ค่อยมี นะครับผม ไม่ค่อยมีเลยนะครับพี่น้อง ปกติคนจะเยอะเลยนะพี่น้อง คนไม่ค่อยมีเลยนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีเลย ครับวันนี้ก็คง ปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้อง นะครับ ถึงนครปฐมแล้วนะครับนี่ จังหวัดนครปฐม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ไลฟ์สดตั้งแต่รถในรถนะครับพี่น้องเนาะ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับพี่น้องมาถึงนครปฐมแล้วนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ